สวัสดีพี่กิตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะมาดูกันนะคะ วันนี้เอาต้นใหญ่มาโชว์เลยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
นี่สวยๆเลยนะคะ ขออนุญาตจับนิดนึงนะคะ นี่ ลายดีมากเลยนะคะ อันนี้คือต้นใหญ่นะพี่นะ
ใช่ฮะ
นี่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นแม่พันธุ์เขาที่สวนนะคะนี่นะคะสวยๆเลย
ครับ ก็มีประมาณ 7-8กระถาง
นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะลายแบบนี้เลยนะคะ มันจะเป็นกวักมรกต
กวักมรกตโบราณใช่
โบราณหรือบางคนก็จะเรียกว่าใบพายบ้าง
มันก็ ใบพายบางคนก็เรียกกระจักรพรรดิ
อ๋อจักรพรรดิด้วยนะคะพี่อ่ะอย่างนี้
ใช่ ใบยาวเต็มที่ก็ได้ประมาณสัก
ค่ะ
คืบกว่าๆได้ตัวนี้
ก็เห็นบางท่านเขาก็เรียกว่าตัวผู้ บางท่านเนาะ
ไม่อะคนละตัวคนละตัวคนละตัวใช่ฮะตัวผู้จะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวผู้ก้านจะห่าง
คนละแบบกันเนาะพี่เนาะโอเคนะ ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวมันจะมีตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
กระถางนี้ใหญ่มากเลยนะพี่กิต
นะครับ
เปิดเท่าไหร่
อันนี้
ใหญ่มากเลยนะ สายสะสม
2,900
เท่าไหร่นะ
2,900
โอ้ราคาดีมากเลยอ่ะ2,900ราคาดีนะป้อมบอกเลยเมื่อก่อนป้อมซื้อ35,000 จริงๆแต่นั่นมันกอใหญ่ไงตอนนั้นป้อมซื้อมาแล้วป้อมก็แยกกอขายไง
แต่แพงจริงเมื่อก่อนแพงจริงครับ ใช่ฮะ เออ
อันเนี้ยราคาดีนะคะท่านผู้ชมขาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีหรอก นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ2,900นะคะมาดูกันที่ใบปักชำนะคะ
อันนี้จะเป็นกวัก
ใบปักชำ
กวักธรรมดา
ใบปักชำนะคะ
นะฮะ
นี่
ออกอันนี้เริ่มด่างแล้วนะฮะ
อันนี้นะคะ นี่เริ่มด่างแล้วนะคะนี่ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เอาไป250ครับ
250นะคะนี่นะคะ
ครับผม อันนี้
มีหลายต้นนะคะ มีหลายต้นเลย
แท งทุกหน่อแทงทุกหน่อครับ
นี่นะคะแทงทุกหน่อนะคะ250หมดเลยนะคะเป็นกวักอันนี้เป็นกวักใบธรรมดานะคะใบที่มันเป็นแบบ
ครับผม ใช่ฮะ กกด่างกกด่างธรรมดาครับ
ธรรมดานะแต่ว่ามันนี่ เปิดมาแล้วนี่
ใช่ฮะ
มันเปิดมาอย่างนี้หมดเลยนะคะนี่นะคะนี่หน่อใหม่มาแล้วนะคะ
ใช่ครับนี่ หน่อใหม่
ราคา250หมดเลยเหรอพี่เดี๋ยวพี่กิตเลือกให้เนาะหรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ
ใช่ครับ ก็โทรมาตัวได้ก็ได้ครับ
แล้วก็ คอหากันนะคะ แล้วก็เอาไปเลยนะ250
ครับผม
บาท มาดูกันที่ช้างเหลืองวันนี้
อันนี้ก็ช้างเหลือง
โหต้นนี้สวยมากอะโชว์ก่อนเลย
ครับ
ต้นนี้เท่าไหร่พี่กิต
250ครับ
250นะคะ นี่ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ถ้ารวมส่งก็เป็น290
โอเค
ราคาดีครับอันนี้ครับผม
นะคะ อันนี้
ราคาเท่ากันครับ
เท่ากันหมดเลยนะคะ 250หมดเลยนะคะมี 3ต้น
เลือกเลยครับผม ครับผม
ต้นไซส์นี้นะคะ
ครับ
โอเคพี่
อันนี้ก็ช้างเหลืองช้างขาวครับ
ช้างขาว
อันนี้เอาไป600รวมส่งให้ครับ
600รวมส่งให้นะพี่นะ
นี่ก็จะเป็น วินสัน
อันนี้วินสันนะคะ
ครับ
ที่เราที่พี่เขาบอกว่าอะไรนะหงสาบราซิล
ใช่ฮะเป็นหงสาบราซิลลูกผสมครับ
หงสาบราซิลนะคะ ลูกผสมนะคะ ต้นเท่าไหร่บ้างคะพี่
ราคาเท่ากันครับ ครั้งที่แล้วก็850จะรวมส่งให้
เหรอ ใช่
ใช่ครับ
850เหมือนกันนะคะนี่นะคะ850นะคะ
ครับผม
มีอยู่3ต้นนะคะเลือกลายเอาได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้มีกล้วยน้อยมาด้วยนะคะ
ครับแดงอินโด <laughs> เหมือนเดิมครับ
นี่ นะคะ เท่าไหร่พี่
เอาไป399รวมส่งให้ครับ
399นะคะ รวมส่งนะ นี่
อันนี้ก็จะเป็นบุตรเนื้อเยื่อครับ
<coughs>
บุตรเนื้อเยื่อบุตรเนื้อเยื่อ นี่นะฮะบุตรเนื้อเยื่อ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
เดี๋ยวป้อมไอ เสียงเริ่มหายแป๊บนึงนะพี่ พี่กิตพูดเลย แต่ว่าเอาไม้เอาห่างจากป้อมไงถือไม้ให้ป้อมด้วยไม่เป็นไร
ครับ อันนี้จะเป็นบุษราคัมเนื้อเยื่อนะครับอันนี้ก็เลี้ยงใช่ครับเลี้ยงประมาณ3
เป็นเนื้อเยื่อนะพี่เนาะ
เดือนแล้วครับอันนี้รอแยก รอแยกลง เขาเรียกอะไร
รอ
พีทมอส
ใช่ใช่
รอแยกลง peat moss ครับ
นี่นะคะ นี่ราคานี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้มันเลี้ยงแฟกตัมมอสไว้อยู่ครับ เพราะว่าเราก็ไปแยกใส่ไป ลงเลี้ยงใน peat moss
ลงเลี้ยงค่ะพี่
แล้วก็ใส่เขาเรียกอะไร กระปุกโอ่งแก้วโอ่งครับ
ค่ะ
แบบปิดฝาเหมือนเดิม
นะคะ
รอจนมันเต็มแล้วค่อยออกเลี้ยง
นี่
ปกติครับ
พี่ปล่อยต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้450ครับ
450นะคะมีหลายต้นอยู่ค่ะโทรหาพี่กิตแล้วก็ให้พี่กิตเลือกได้นะคะ
ครับผม ถามได้ครับ
เลือกให้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ไปหลายต้นเหมือนกัน
โอเคนะคะ วันนี้มีโชค9ชั้นมาให้ด้วยค่ะ
อันนี้ โชคเก้าชั้นครับ
โอ้ลายต้นนี้สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ
สวยๆครับผม
นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ลายนะคะ
ครับ
นี่แบบนี้เลย
ลายหินอ่อนสวยๆครับ
ค่ะสวยๆแบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ที่แล้วเท่าไหร่ เอา
จำไม่ได้แล้วพี่ <laughs> เอาคลิปนี้แหละเอาคลิปนี้เท่าไหร่
คลิปนี้ก็เอาไป2,900ครับ
2,900 บาทนะคะสำหรับลายหินอ่อนต้นนี้นะคะต้นใหญ่นะพี่
ครับผม ครับอันนี้เป็นกวก
ต้นใหญ่มาก
ใบโพขาวอัลโบครับ
ขาวอาโบแต่ว่าโบอาจจะยังไม่เปิดมากนะคะท่านผู้ชม
แต่ ใช่ครับแต่ไม่รู้ว่า ถ้าเท่าต้นนี้นะครับ มีแถม
มีด้วย
ช้างเหลืองน่าจะจำไม่ผิด
<laughs> มีไข่ด้วยมีไข่ช้างเหลืองด้วย
ไข่ช้างเหลือง
โอเคพี่นี่
แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าไข่อะไรครับ
ครับ ไม่แน่ใจใช่ไหมพี่
ลืมวางไว้ครับ
อ๋อ
อันนี้ลืมวางไว้จริงๆตัวนี้ครับ
นี่แหละเราก็จะปลูกต้นไม้กันอย่างนี้แหละ <laughs> ก็จะรวมๆกันไปในดิน
ครับแล้วก็เวลานั้นก็ อันนี้วางไว้เลยเห็นไข่อยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าลืมว่าไข่อะไร
ใช่ไหมว่าไข่อะไร
ใช่ครับวางไว้สองไข่
อันนี้เท่าไหร่พี่อาโบตัวนี้
อันนี้ อันนี้เอาไป2,000ครับ
2,000นะพี่นะต้นใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นเหลืองใช่ไหมพี่
อันนี้ กวกเหลืองครับ
ฝักเหลืองนะคะนี่ค่ะต้นใหญ่ๆค่ะพี่
ครับ
เท่าไหร่พี่
เอาไป 1,500ครับ
ไป1,500นะคะนี่ 1,500
สำหรับ คลิปนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็
เหลืองเหมือนกันใช่ไหมพี่
ห้า ครับ500รวมส่งให้ครับสองต้น
500รวมส่งให้นะคะมีอยู่2ต้นนะคะเลือกต้นได้เลยนะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็น ราชินีหินอ่อน
หินอ่อนมาให้นะคะ
ครับผม อันนี้อีพีมาเบิล
มาเบิลนะคะ
เหลือต้นเดียวแล้วครับ <laughs> แต่ไม่
ค่ะราคาเท่าไหร่บ้างพี่
อัน นี้หินอ่อนนี้ต้นละ150ครับ มาเบิล300
300นะพี่นะแล้วก็ออมชมพู
ครับผมอันนี้
ด่าง
หินอันนี้อะไร หินสปอร์ตมาเบิล
ค่ะ
ครับ อันนี้ กระถางละ200ครับ
200นะคะ
ครับผม
ประมาณนี้นะคะพี่กิตเอามาไม่ได้เยอะมากนะคะวันนี้ตอนแรกกะไม่แวะใช่ไหมเอาแวะซะหน่อยใช่ไหม
ครับผมมี ไม่ได้เยอะครับ <laughs> แวะมาหน่อยครับวันนี้แวะมาหน่อย
<laughs> ค่ะขอบคุณพี่กิตมากเลย
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ